สวัสดีครับพบกับช่องพี่อ๋อลูกอีสานโอ้เดี๋ยวผิดช่องผิดช่องพบกับ ช่องรัชนีมาแชร์นะครับ วันนี้เป็นวันนะครับ ที่สามแล้ววันนี้จะเกิดอะไรขึ้นที่ลาน ตาซีเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับล่าสุดมี อ่ะคุณตาคุณยายมาสองท่านเนาะมาขอเลขขอโชคขอลาภจากตาเนาะ ครับตา
ได้ห้าสามครับ
ห้าสาม
ครับ
โอ้ จุดธูปจุดอะไรขอเองจับอะไรหรือว่าดูทาง
ไม่ พ่อทรง
โทรศัพท์
พ่อทรงตรงนี้แหละ
ส่งตรงนี้
หางประทัดนะครับ
หางประทัดของ พ่อหมอลพบุรีป่ะ
ครับ
นะพ่อหมอลพบุรีก็เข้าเนาะ
ครับ
โอ้เข้ากันหลายคนเนาะงวดนี้เนาะ
ครับครับได้เยอะเว้ยมันมันได้เยอะ
เพราะ เออ
มาได้ยินได้เยอะอยู่คนนึงเขาก็บอกว่าหนึ่งหนึ่งอยู่แต่ว่าไม่กล้าเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ออกตรงนี้เขาออกตรงนู้นเขาว่าหนึ่งหนึ่งแต่ไม่ได้เอาเอาอยู่ที่
อืม
ห้าสาม
ห้าสามตัวเดียวเลยได้เยอะไหม
ครับ ไม่ก็ไม่ได้เยอะดอกได้เก้าสิบบาท
ได้แสน ก็อ่ะ
เก้าสิบบาท <laughs> มันยังเริ่มต้นจุดเริ่มต้นก่อน
โอ้ เริ่มต้นก่อนเริ่มต้นก่อนอ๋อ
เราเริ่มต้นก่อน
ได้บ่หลายดอกแต่ว่ามา
แสดงว่า
แต่ว่า
ก็หลายท่านที่ให้เข้าเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่ลพบุรี
ครับ
อาจารย์ไพลินนะ
ครับ
อาจารย์ลพบุรีน่ะเพิ่นจูดประทัด
แล้วก็อาจารย์ เทพอืม
ครับ
ได้หางในประหางประทัดเพิ่นแค่นั้นแหละ
อ่านะครับ หลายท่านหลายท่าน
ติดตามตรงนั้นแหละก่อนรถ
อันงวดหน้าเพิ่นจะให้หลายกว่าเก่า
หัวใจอะไรกัน
เนาะ
งวดนี้ได้แต่เออ
งวดหน้าจะหายเยอะกว่านี้อีก
ได้บ่หลายแต่บ่ลืมบุญคุณเพิ่นมาหาเพิ่น
แต่ไม่ลืมหรอก
อ๋อนะ
คำพูดก็คือคำพูด
ไหว้เพิ่น
ครับ ได้แค่
นิดๆหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ
เออ นิดๆหน่อยๆเนาะแสนสองแสนนะเนาะ
<laughs>
<laughs> อ่ะว่ากันไปงวดหน้าขอให้เฮงมันหมันครับได้อะไรครับงวดนี้
เดี๋ยววัน วันหลังจะมาใหม่ตอนนี้ได้ยิน ยัง
ยังโอมากราบเฉย
ยังยังยังมากราบเฉยๆ
ๆมามากราบเฉยๆมากราบเฉยๆ
ได้ยินข่าวว่าเขาทำลายหลักกิโลกันอย่างนี้ทำศาลพังทำอะไรนะแต่ว่า ไม่เป็นความจริงไม่รู้แล้วว่ายังเหมือนเดิมโอ้ยว่าเสียใจหมดจริง
ไม่อันนี้อันใหม่อันใหม่เลยครับ
ข่าว ตอนนี้อันใหม่รู้อยู่
เออ
นี่เขาข่าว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 ออกมานั่นกันโอ้
ครับ
มันก็ไม่ตรงกันข่าว
อ๋อข่าวที่ไหนออกว่าเขามาทุบศาลใหม่เหรอ
ข่าว ครับ
ข่าวช่องไหนออกเนาะไม่ต้องบอกก็ได้เนาะแต่ว่ามันเป็นข่าวปลอมนะครับเด้อ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกกันหรอกมันมันเป็นข่าวปลอม
อ๋อว่ามีคนมาทุบศาลใหม่อีกเหรอเอ้ามีข่าว
ครับ ครับ ผมก็เลยใจไม่ดีผมก็เลยมาดู
อืม
เอ๊ะเพราะว่า เป็นไปได้บ่ผมว่าผมผมพูดอยู่ตรงนั้น
เออคุณลุงคุณลุงคุณลุงอยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่พูดนนอะไรอยู่
อยู่โนนอะไร
ครับ
ก็ได้ข่าวว่าศาลใหม่โดนทุบ
ครับ
ก็เลย จะมาดู
มาดูให้ดูตาตัวเอง
เอ้ามาข่าวปลอมด้วยครับข่าวปลอมโอ้นี่เป็นห่วงเป็นใยเนาะ
ข่าวปลอมข่าวปลอมเป็นห่วงเป็นใยยายตาจันตาเซยายมีโอ้ถูกโดนทุบแต่ไม่มาดูแล้วก็ไม่ มันเป็นข่าวปลอม
ไม่มีอะไร อืมข่าวปลอมข่าวปลอมครับ
ของปลอมมันอย่างนี้แหละเป็นโชคธรรมชาติ
ครับจะดูจะดูจริงๆก็ดูพวกผมนี่
มันมีของจริงของ ครับ
คนอยู่ในพื้นที่นี่เนาะ
ครับครับครับ
ครับอยู่ช่องที่อยู่ในพื้นที่นี่ครับเอออย่างดูพี่สุรินทร์ทีวีนะ
ครับ ครับ
ดูช่องพี่อ๋อลูกอีสานนี่ครับเนาะ
ครับ
มาตรฐานนะครับเนาะอยู่อยู่พื้นที่ประจำ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
อ่ะขอให้โชคดีครับ ขอให้โชคดีโชคดีอ่ะได้รับโชคจาก พ่อหมอที่ลพบุรี
ครับ
ไปนิดๆหน่อยๆครับ
ครับ
ขาดอีกไม่กี่บาทจะพอแสน
ครับ
นะงวดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เคยจุดเริ่มต้นก่อนจุดเริ่มต้น
อ่านะขอให้หมานขอให้โชคดีครับ
ครับครับครับ
ใกล้วัน
วันหลังจะมาใหม่
ไม่ ดูในดูในโทรศัพท์เราก็ได้ลุงถ้าไม่มีเวลามาเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจารย์ลพบุรีแกจะมาวันไหนเนาะ
มาตัวจริงเพราะว่าอาจารย์ลพบุรีเราให้อยู่แล้ว
อ่านะครับ
อาจารย์เรามาแล้วก็ ต้องเรียกมาอีก
ครับ อาจารย์ที่ลพบุรีก็ถูกอาจารย์ไพลินก็ถูก อาจารย์ อาจารย์ปู่เทพก็ถูก
เราจะมาแล้วก็จะโทรไปบอก
เข้า
มา
จุดเหรอครับ
จุดมวลเดียว
จุดไม่อะยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้ ตามศรัทธานะครับ เนาะนะครับเป็นข่าวปลอมไหมนะครับ ข่าวปลอมมาอีกแล้วนะครับว่า ศาลใหม่นะครับที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย โดนทุบอีกแล้วครับโอ้ข่าวปลอมมาอีกแล้วนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อนี่ของจริงนะครับยังตั้งเด่นสง่าอยู่เหมือนเดิม นะครับเพราะว่าเรานอนเฝ้านะครับ <laughs> ที่สำคัญคือเรานอนเฝ้านะครับเรานอนเฝ้า ก็คงจะไม่เป็นอย่างที่ข่าวลือเนาะโอ้ไม่รู้ข่าวที่ไหนเอาไปเผยแพร่เนาะว่าศาลตาจัน ศาลตาเซศาลยายมีเนี่ยโดนทุบอีกแล้วเนาะ แต่หลักกิโลนี้ก็ไม่แน่นะ นะเราต้องเฝ้าดีๆหน่อยครับเพราะว่าบางทีอาจจะมี บุคคลไม่พึงประสงค์เนาะมาทำร้ายสิ่งที่ ให้โชคให้ลาภกับ อ่ากับอ่าคนนะ ทำบุญก็เรียกว่าเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งนะนี่เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งสามารถช่วยคนให้พ้นจาก อ่าหนี้สินได้เหมือนกันนะล่าสุดนะครับก็มีข่าวปลอมออกมาว่าศาลตาเซยายจันโดนทุบเอ้าเป็นไปได้ยังไงเนาะนี่ อันนี้ของจริงนะครับวันนี้เลยนะครับของจริง ยัง ตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับเด้อไม่ได้ไปไหนไม่ได้โดนทุบไม่ได้โดนรื้อไม่ได้โดนทำลาย
หนูหนูเอาแขวนอยู่นี่เด้อ
ได้ครับได้เลยครับแขนได้ครับแขนได้ อืม เป็นอะไรที่เอ้านะครับ โอ้ มันหมานมันหมาน เมื่อสักครู่นะมี คนที่ถูกรางวัลที่ห้า เฮ้ยไม่ใช่รางวัลเลขท้ายสามตัวห้าใบ ห้าใบนะครับกำลังไป เตรียมของมาไหว้ด้วยครับเด้อรอนะครับว่าแก ถูกเลขท้ายนะครับสามตัวห้าใบโอ้ถูกบ่อยนะคุณเมื่อสักครู่เนาะ หายไม่ทันแกมากราบเสร็จก็ไปเลยมาจุดธูปอยู่นะ ไม่รู้ธูปอันไหนเนาะเดี๋ยวรอแกมาครับน่าจะไปซื้อของเตรียมมาเซ่นไหว้ เข้าตลาดเข้าตลาดเขาเรียก หนุ่นขี่มอไซค์มาเลยนะครับนะ ด้วยความเป็นห่วงเนาะแกขี่มอไซค์มาสอง ตายายเลยนะครับเนี่ย ได้ยินข่าวว่าศาลโดนทุบรีบมาเลยนะดูดิโอ้เนาะ เนี่ยแกรีบมาเลยนะครับเนี่ย เนี่ย รู้ว่าอ่า ว่าศาลจะโดนทุบแกรีบมาทันทีเลยนะ นี่มาดูเลย ถูกรางวัล ถูกเอ่อ เลขท้ายสองตัวนะครับกับอาจารย์ที่ลพบุรีเนาะหางประทัด หางประทัดหางประทัดโอ้นะครับมัน งวดนี้เข้าหลายท่านเลย เดี๋ยวเราไปดูเอ่อ ของ อาจารย์ไพลินนิดนึงว่าแกให้ตรงนะเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับนี่นะครับเลขของอาจารย์ไพริน
โทรศัพท์เอาแม่แป๊บนึง
ให้ก่อนที่วันมาทรงนี่
โทรศัพท์มองซิมแบตเหรอ
นี่ฮะ ให้ศูนย์ห้าสามมาวันนั้นครับนี่อาจารย์ไพรินนะครับ
งามเนาะ
ในเซนแก
ดูเกลอฟังมอง
นี่ครับของแท้ แล้วก็มี อ่ะมาแล้วนะครับรางวัลรางวัลเรามาแล้วสามเจ้าสามแผง ตรงนี้เลขสวยๆยังมีเยอะเลยครับเด้อใครจุดได้อะไรก็มาได้มาได้ อ่ะนะครับเนาะก็เป็นอันว่า คลิปอ่านี้นะครับเราจะประกาศบอกอีกครั้งนะครับเนาะว่าศาลของเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มา มีใครมาทุบทำร้ายนะครับเนาะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงเป็นอยากขี่มอไซค์มาดูเลยครับโอ้ด้วยความ โดยกันที่มีข่าวลือปล่อยออกไปนะว่าศาลเรา ศาลตะเซตะจันจะมีโดนทุบเนาะ นะครับนี่ครับของจริงนะครับวันนี้นะครับวันที่สามเนาะสามสิงหา สามสิงหา ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีใครมาทำร้ายเนาะว่าเอานอนเฝ้านอนเฝ้า ข่าวลือแพร่สะพัดออกไปอีกแล้วว่าศาลตาเซยจัน ตาจันยายมีโดนทุบเสียงว่ะ เอ้าฝั่งนู้น กำลังทำอะไรเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตให้ดูนะครับห้องน้ำมีการ ทำอะไรเกิดขึ้นเนาะนู่นๆเดี๋ยวไปดูนะ จะทำห้องน้ำใหม่หรือจะทำอะไรฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูอีกที อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ ฝากไว้นะครับว่า ยังนะครับศาลเรายังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการ อ่ะก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้เนาะสวัสดีครับ